かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Monster Strike ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Monster Strike เข้าสู่ part ที่ 11 กันแล้วนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับคลิปการเปิดกาชาของเกมที่มีชื่อว่า Monster Strike เองนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นี่คนดูน้อยมากเลยแต่ก็ตามที่ผมเคยบอกไปเนาะผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนดูนะใครจะดูก็ดูไม่ดูไม่เป็นไร นะเพราะว่าทุกคนด้วยความที่ เกม Monster Strike มันเป็นเกมเฉพาะกลุ่มอยู่แล้วผมเลยไม่ค่อยแปลกใจที่จะแบบคนดูมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเนาะแน่นอนใครที่สนใจอยากลองเล่นเกม Monster Strike แล้วผมก็สามารถโหลดได้ที่แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cool App ได้เลยก็สามารถหา search ได้จาก Google ซึ่งแอปนี้มันมีดีอะไรใช่ไหม แอปนี้มันมีดีตรงที่เราสามารถโหลดเกมของญี่ปุ่นได้คือเกมบางเกมอะ ปกติอะเราส่วนมากเราต้องมุด VPN ใช่ไหมแต่สำหรับ Cool App ก็คือมันคือแอปศูนย์รวมเกมญี่ปุ่นอะคือคุณสามารถโหลดผ่านแอปนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมุด VPN ยกเว้น Fate/Go นะ Fate/Go มันต้องมุด VPN เพราะว่ามันบล็อกไทย นะผมเนาะแต่สำหรับ Cool App ก็คือคุณสามารถโหลดเกมญี่ปุ่นได้เลยก็คือไม่ต้องมาเสียเวลามุด VPN มาบอคอแตกอะไรแบบนี้ส่วนในการเล่นเกมญี่ปุ่นส่วนมากที่ผมสังเกตนะ เกมที่อยู่ใน Cool App อะคุณผู้ชมไม่ต้องมุด VPN อะไรเลยก็คือสามารถเล่นได้เลยยกเว้นว่าเกมนั้นมันบล็อกโซนเอเชีย อะไรทำนองนี้ นะผมก็ถือว่าขายของนิดๆละกันเผื่อใครสนใจอยากลองเล่นเกมนี้เอาจริงๆเกม Monster ถามว่าเกมมันเล่นยากไหมก็ไม่ยากนะแต่อาจจะขัดใจตรงเรื่องกาชาหน่อยเพราะตรงที่ rate มันอาจจะบัดซบหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคนอกเรื่องมาเยอะละเรามาพูดถึงเกี่ยวกับ part ที่แล้วก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะก็สลับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับทางเราได้ทำการเปิดเจ้ากาชาของที่มีชื่อว่าPersona 5 The Royal นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็น P5 ภาค Royal นั่นแหละแต่ว่า มันมาในนามของ เหมือนเป็นการรวมหลายภาคนะครับผมเพราะว่ามันมีภาคของสไตรเกอร์อยู่ตัวหนึ่งก็คือบอสตัวที่2ซึ่งส่วนตัวพูดตรงๆผมโคตรอยากได้บอสตัวที่2มากแต่ พยายามแล้วครับ <laughs> มันเล่นไม่ไหวจริงๆเพราะว่าบอสตัวที่2ด่าค่อนข้างที่จะยากมากๆมันยากมากแล้วบวกกับตัวละครที่เขาให้เล่นนะผมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เอาง่ายๆคือตัว P5 ใหม่ๆคือเปิดไม่ได้เลย นะครับผมเนาะส่วนตัวที่มันให้ใช้ในด่านนี้คือผมก็โอ้โหแทบไม่มีเลยคือมันมีแหละแต่แบบมันเล่นไม่ไหวอะไรทำนองนี้นะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ตามอัปเดตข่าวของ collabo ที่เรากำลังที่จะอัดอยู่ตอนนี้ก็คือผมเปิดได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าแพนเตอร์นะครับก็ ผมเปิดไปประมาณ 5 loop 6 loop นี่แหละนะครับก็ได้กันมาสักทีนะผมสำหรับเจ้าแพนเตอร์ตอนแรกก็นึกว่าจะเปิดไม่ได้แล้วนะแต่สุดท้ายก็เปิดได้กันสักทีส่วนตัวผมอยากได้โจ๊กเกอร์กับควีนนะแต่นะไม่เป็นไรสำหรับผมถือคติว่า อย่างน้อยอ่ะ ได้มาสักตัวหนึ่งก็ดีกว่าไม่ได้ก็แล้วกันเนาะโอเคก็หลักๆ collabo P5 ประมาณนี้ส่วนตัวก็พูดตรงๆนะครับด้วยความที่ รอบก่อนมันโคจีควักพอ P5 มาผมรู้สึกมันดู drop ไงไม่รู้ล่ะคือด้วยความที่ในฐานะผมเป็นคนชอบ P5 ก็จริงเว้ยแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันดู drop แปลกๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามัน collabo ที่ high ที่สุดในจักรวาลก็คือกันดั้มจีควัก <laughs> อะไรมานี้นะครับผมเนาะก็ เรียกได้ว่าเกือบไม่ได้แล้วสุดท้ายก็เปิดได้สักทีซึ่งถ้าที่ผมดูส่วนมากนะคนส่วนมากนี่เปิดได้แต่ แพนเตอร์หมดเลยใช่ไหมเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่า rate แพนเตอร์จะออกง่ายที่สุดในตู้แล้วรองลงมาก็ ควีนหรือว่ามาโคโตะแล้วก็ปิดท้ายด้วยโจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแต่ก็แล้วแต่ดวงเราแหละว่าเราจะดวงดีหรือดวงซวยนะครับผมเนาะโอเคก็หลักๆ collabo ที่แล้วประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 11 กันแล้วเองนะครับผมเนาะแน่นอนการที่เรามาอัดคลิปเปิดกาชาตอนนี้แน่นอนตอนนี้ Monster Strike ก็มีประกาศ collabo ใหม่กันมาแล้วเองนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่า collabo ใหม่ที่มานะที่นี้เป็น collabo ที่แบบ เชี่ย หายไปนานมากเรื่องนี้ส่วนตัวผมไม่เคยทันโคนี้นะแต่ผมรู้สึกแค่ว่าตัวไอ้เจ้า collabo เนี่ยมันน่าจะอยู่ตั้งแต่สมัยโอ้เกมเปิดใหม่ๆมาสักพักยาวๆแล้วมั้งซึ่ง collabo ใหม่ที่มาในนัดที่นี้ก็ผมมีชื่อว่า monogatari series รอบที่2นี่นะครับ ตอนแรกก็จำชื่อไม่ได้สุดท้ายก็นึกชื่อออกแล้วก็คือ collabo ใหม่ก็คือที่มีชื่อว่า monogatari series ก็คือเป็นการรวมซีรีส์ของ monogatari อยู่ใน collabo เดียวนะครับซึ่งแน่นอนโอ้โหโคนี้คือเก่ามากนะครับผมไปเช็คเลขของ collabo นี่นะแม่งอยู่ในหลักเลข 2,000 โอ้ my god ตอนนี้เลขหลักกี่พันแล้วนะสูงสุดเท่าที่ผมดู 8,000 แล้วอะ 8,000 แล้วอะซึ่งแบบโอ้โหจริงปะเนี่ยคือแบบ เป็นโอ้โหหายไปนานมากนะเป็น collabo ที่หายไปนานมากนะครับก็เรียกได้ว่าใครที่คิดถึง collabo ของโมโนกาตาริก็ดีใจด้วยนะครับเขาเอากลับมาแล้วนะครับผมเนาะอ่ะ เรามาดูรายละเอียดของ collabo ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับเจ้า collabo ของโมโนกาตาริ รอบที่2นะครับจะเริ่มในวันที่ 13 เดือน 9 ตอน 10 โมงเช้าบ้านเรานะครับจนถึงวันที่ 30 เดือน 9 นะครับเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 59 บ้านเราซึ่งรอบเนี้ย มันไปไวแปลกๆคือปกติต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่า collabo มอนไตมันจะไปใช่ไหมมันจะไปวันไหนมันจะไปวันที่ 12 แต่รอบนี้ทำไมไป 30 อันนี้ผมก็งงเหมือนกันหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันโคนในวันที่ 13 หรือเปล่าเพราะปกติมอนไตมันจะโคนในวันที่ 14 15 ใช่ไหม ก็อาจจะใช่ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าระยะเวลาโคประมาณนี้นะครับก็ส่วนบน collabo โมโนกาตาริผมก็ถามว่าผมอวยไหมก็ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้อวยเรื่องนี้สักเท่าไหร่เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากลงทุนเข้ากับ P5 เพราะว่าอย่างน้อย P5 เราอวยไงเพราะว่าเฮ้ยเราก็เป็นแฟนคลับ Persona 5 Series เหมือนกันนะอะไรมานี้ นะครับอ่ะนี่ก็คือตัวละครหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับก็เริ่มมาแต่ตัวธาตุน้ำนะครับนี่เลย ตัวธาตุน้ำนะครับเนี่ย เลขหลัก 8,000 แล้วว่ะ ดูดิ แต่ถ้าเลือกได้ใช่ไหมผมอยากได้ตัวน้องผมเหลืองตามมาด้วย ตัวน้องผมม่วง หรือว่านางเอกก็ได้ว่าง่ายๆ <laughs> แต่ถ้าเลือกได้ก็คืออยากได้ตัวนี้อยากได้นางเอก นะครับผมเพราะว่าเหมือนเท่าที่ผมดูมาโดกาตาลีนี่ตัวผมม่วงนี่น่าจะเป็นนางเอกของพระเอกใช่ไหม นะครับผมเนาะแล้วก็ตัวเป็นจาก4ดาวนะครับ4ดาวเป็น5ดาวนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือตัวเก่านะครับตัวเก่า ก็คือเท่าที่ผมสังเกตเขาเหมือนเขาบอกว่าตอนที่เราเปิดใช่ไหม คือผมเห็นท่านโกะเขาสุ่มแล้วก็คือเขาจะมีตัวละครแถมมาซึ่งอันเนี้ย ต้องมานั่งลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะมีสิทธิ์ได้กันหรือเปล่า นะครับเนี่ยคุณดูดิเห็นไหมตัวละครสมัย 2,000 ดูดิโอ้ my god สมัยเลข 2,000 อ่ะ 2,800 อ่ะโอ้โหสมัยกี่ปีอ่ะโอ้สมัยเนี่ย1 ปี 2 ปีมั้งเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะ1 ปี 2 ปี 3 ปีมั้งเพราะว่ามอนไตตามผมจำได้ว่าผมเล่นครั้งแรกตอนสมัย 5 ปีนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 5 ปี 6 ปีแหละแล้วก็เล่นกันมายาวๆเลย นะครับผมรู้แค่ว่าผมเล่นผมน่าจะมาเล่นตั้งแต่ตอนครึ่งปี นะครับผมหรือถ้าเอาให้ชัวร์คือเล่นครั้งแรกตอนนู่นสมัยตอนประกาศ co กับ Sword Art Online Alicization World Underworld หรือว่าตอน co Sword Art รอบที่2ที่แบบผมกลับมาเล่นเพราะผมมาเล่นเพราะ Sword Art ล้วนๆเลยมานี้นะครับผมเนาะ เนี่ยเขาบอกเปิด10 โลมีสิทธิ์ได้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็นี่คือตัวละครในด่านนะ โอเคแล้วก็นี่คือตัวละครที่จะอยู่ในหอสมุดนะครับก็จะมีน้องแมวนะ ใครอยากเก็บก็ไปเก็บกันได้เลยนะน้องแมว แล้วก็ตัวนี้นะครับเหมือนได้ข่าวมาว่าเขาจะได้อัพเป็นร่างบอสใหม่ใช่ไหมก็คือบอสหนึ่ง นะครับผมนี่อันนี้คือหน้าตาบอสหนึ่งนะครับผมเนาะก็ ถือว่าโอเคนะมีตัวเก่าให้เราเก็บอยู่นะผมเนาะก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเก็บค่ารัก99เลยเพราะว่าตัวละครนี้นี่ตัวละครตัวเนี้ย น้องเฟเนาะเนี่ยไอตัวน้องคนเนี้ยน่ารักอยู่นะแล้วประเด็นคือเหมือนเป็นมีมเยอะอยู่นะเป็นมีมของน้องอยู่เยอะอยู่นะกินป๊อกกี้แล้วก็แบบเพลงอันนั้นแหละ ฮูว่าฮูว่าดิแน่ ซึ่งด่านบอสนี่รู้สึกว่ามาช่วงแบบ17กว่าใช่ไหมก็รอดูนะครับผมเนาะอันนี้คือระยะเวลานะ ใช่น่าจะใช่น่าจะแบบมีโอกาสได้แต่ก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะได้เสมอไปหรือเปล่า นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรประมาณ100ก็ ไม่รู้จะมีสิทธิ์หรือเปล่านะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของผมนะครับว่าเราจะเปิดได้กันหรือเปล่านะครับผม อันนี้คือหน้าตากิจกรรมใช่ไหม ใช่มีตัวละครแจกอยู่ตัวหนึ่งนะเป็นตัวพระเอกนะครับนี่ อันนี้คือตัวละครแจกฟรีนะครับผมเนาะ เป็นตัว ธาตุม่วงนะครับผม ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะรู้แค่ว่าอาร์ตสวยมากนะครับอันนี้คือของรางวัลทั้งหมดที่เขาแจกให้นะ ก็เหมือนเดิมแหละน่าจะต้องทำ quest ตามที่เขากำหนดไว้นะครับสมมติคุณจะทำ quest ของคนนี้ก็คุณก็ดู quest ว่าเอ้ยคุณต้องทำอะไรอะไรอะไรมาเนี้ยนะครับผมเนาะโอเค เอามานี้แล้วกันนะครับมาเรามาดูที่ตู้กาชากันดีกว่านะครับผม เนี่ยทุกๆ10 โลเนี่ยเหมือนประมาณว่ามีสิทธิ์ได้หรือเปล่าเลยมานี้เพราะว่าตอนเขาเปิดเสร็จใช่ไหมมันจะมีเหมือนเป็นของอัพแถมซึ่งระหว่างนั้นอ่ะอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้ตัวละครสมัยเก่าด้วยก็ถ้าเกิดได้ก็ดีเพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครพวกนั้นนะมันเป็นตัวละคร จาก5ดาวไป6ดาวนะครับผมเนาะโอเคงั้นไปกันเลยนะครับก็เราไม่หวังนะ มาก็มาไม่มาไม่เป็นไรเอาไว้คนละโบหน้าก็ได้นะครับผม เงียบกริบเงียบกริบไม่มีอะไร มีให้โอกาสแค่2 roll แล้วกันตอนที่บอกนะโมโนกาตาริผมก็เอาแค่2 rotation พอแล้วเพราะว่า ไม่ได้อวยอะไรขนาดนั้นนะครับผม ใช่ลืมตัวแจกฟรีไอตัวหนึ่งเลย ลืมแล้วว่ามันมีตัวแจกฟรีตัวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู นะคุณผู้ชมเห็นกล่องไหมคุณผู้ชมเห็นกล่องไหมนั่นแหละ เฮ้ย รอบเดียวได้น้องเหลืองว่ะไอ้ยา เฮ้ยดวงมาว่ะไหนถุงได้ตัวเปล่า อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าได้ตัว เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย รอบเดียวมาทั้งคู่เลย แล้วประเด็นคือนัดกันมาปะเนี่ย น้องเหลือง2ตัวติดโอ้ my god จริงปะเนี่ย โอ้ล่างจริง เชี่ย เฮ้ยดวงผมกลับมาไว้คุณผู้ชมหลังจากที่ พีไฟไม่ให้ ไอ้เคียน้องเหลือง โอ้โหโชคชะตามันหาน้องเหลืองไว้น้องเหลืองรู้ใจดีว่าอยากแคปรูปแป๊บหนึ่ง เฮ้ยน้องเหลืองรู้ใจว่ะ ตอนแรกก็บอกว่าอยากได้น้องเหลืองไงน้องเหมือนรู้อะ <laughs> เฮ้ยเท่ากับว่าผมขาดตัวนางเอกนะเว้ยเฮ้ยไปได้ขอนางเอกอีกตัวหนึ่งได้ไหมถ้าเกิดได้ก็คือครบคอลเลกชันเลยนะครบคอลเลกชันตัวสมัยเก่าเลยนะ เฮ้ย ถือว่ารอบนี้โอเคเลยนะครับมา ทีนี้สบายใจแล้วส่วนอีกรอบหนึ่งก็คือถ้าเกิดมาเพิ่มก็ไม่เป็นไรนะ จะมาเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหา อีกรอบหนึ่งจะมาเพิ่มก็ได้นะ น่าจะเกิดละมั้งเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะนางเอกอะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไอสัตว์หลุดเลดส้นตีน ฮะถุงได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยครบคอลเลกชันว่ะเฮ้ย เฮ้ยครบคอลเลกชันว่ะ ไอ้ย่า โอ้ คุณผู้ชมครับตัวละครครูสมัยแรกเราได้ครบ2ตัวเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยโชตาตาไม่มาเลยคิดว่า <laughs> ท่านโกะเปิดไม่ได้ใช่ปะผมไม่ได้นะว่าท่านโกะแกเปิดได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่แบบ ไอ้เหี้ยได้ว่ะเอาเรื่องโอเค ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับไม่ได้ตัวใหม่อ่ะไม่ต้องพูดว่า อย่างน้อยเราได้ตัวใหม่หนึ่งตัวก็คือตัวน้องผมเหลืองส่วนนางเอกไม่แน่ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสถือว่า collabo นี้ congratulation ก็คือไม่เกลือนะครับ ขอบคุณมากนั่นแหละ ดีมากจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเยอะ นั่นแหละทำดีทำดี อ่ะ ผมลืมพาดูตัวฟรีเลยว่าจริงๆแล้วมันก็มีตัวฟรีตัวหนึ่งที่เราสามารถเอาเหรียญไปแลกได้นะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ผมลืมบอกคุณผู้ชมเลย นี่แล้วก็กดตรงนี้นะครับนี่ อันนี้คือตัวแจกฟรีถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้น่าจะตัวแจกฟรีนะครับผมตัวแจกฟรีของโมโนกาตาริ1นะครับผมเนาะก็ คุณผู้ชมสามารถเอาเหรียญไปแลกได้นะโดยใช้แค่2เหรียญ ตัวหนึ่ง ต่อ 20,000 เหรียญนะครับก็ใครที่อยากแลกเอาค่าละ99ก็ได้ส่วนตัวผมก็ แลกเอาตัวเดียวพอแล้ว <laughs> แลกเอาตัวเดียวพอแล้วรู้สึกว่าค่ารักมันดูเกินไปหน่อยยกเว้นว่า ตัวฟรีตัวนั้นมันเป็นของ collabo ที่ผมให้ที่สุดอย่าง Sword Art Online และเป็นตัวละครที่ผมอวยด้วยก็อาจจะทำค่ารักหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ส่วนตัวแล้วหลังผมก็ไม่ค่อยอยากทำตัวละครค่ารักเท่าไหร่เพราะว่าทำไปก็ไม่ได้ใช้งานอะไร ทำไปก็เหมือนเก็บเป็นคอลเลกชันเฉยๆ นะครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่า ไอ้ตรงแลกเพชรอะโคตรเยอะเลย <laughs> ไอ้ตรงแลกเพชรนี่โคตรเยอะเลยนะผมมีเพชรให้มันแลกเลยเนี่ย แต่ว่า คือในกรณีที่แต้มน้อยใช่ไหมเราเอาเพชรไปแลกได้เนี่ยผมมีเพชรอยู่ประมาณ 1,440 เนี่ย <laughs> ไอ้เศษเนี่ยนี่แหละมันเอาไปแลกเหรียญได้ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำน้องเป็นค่ารักดีไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ไม่แน่นะตัวหนึ่งตกทีละ 20,000 นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าถ้าเกิดว่าคูณ99บวกนี่มันเท่าไหร่นะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ collabo นี้ก็ congratulation นะครับโอ้โหคือประเด็นคือเซอร์ไพรส์มากไม่นึกว่าจะเปิดได้ ทั้งสองตัวครบเลย นะตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นตัวฟรีนะแต่พอสังเกตดูดีอ้าวมันเป็นตัวกาชานี่หว่าเลยมานี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาได้ see you again next time goodbye เจอกันใหม่ใน collabo หน้านะครับไปละบ๊ายบายจ้า